สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะ เมื่อครั้งที่แล้วคุณครูสอนเรื่องแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ2และแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ2ไปแล้วใช่ไหม วันนี้คุณครูมีเรื่องใหม่มาสอนนักเรียนด้วย เรื่องที่คุณครูนำมาสอนวันนี้ก็คือ แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ5และแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ5อยากรู้หรือยังว่ามันคืออะไร ถ้าอยากรู้แล้วเนี่ยเราไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าไหมคะ นักเรียนคะ นักเรียนดูบนหน้าจอนะคะ คุณครูมีรูปทั้งหมดกี่รูปคะ คุณครูมีรูปทั้งหมด 5 รูปค่ะ โดยแต่ละรูปเนี่ยจะมีจำนวนคัพเค้กไม่เท่ากัน ถูกไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ว่าแต่ละรูปมีจำนวนคัพเค้กทั้งหมดกี่ชิ้น รูปที่ 1 เรามีคัพเค้กจำนวนทั้งหมด 10 ชิ้นค่ะ ไม่ต้องนับนะคะ คุณครูนับมาให้แล้ว นักเรียนจะได้ไม่ต้องเหนื่อยค่ะ เพราะว่ามันเยอะ รูปที่ 2 15 ชิ้นค่ะ รูปที่ 3 20 ชิ้นค่ะ รูปที่ 4 25 ชิ้นค่ะ รูปที่ 5 30 ชิ้นค่ะ นักเรียนคะ คัพเค้กรูปที่ 1 กับรูปคัพเค้กรูปที่ 2 คัพเค้กรูปไหนที่มีจำนวนมากกว่ากันคะ ใช่ค่ะ คัพเค้กรูปที่ 2 มีจำนวนมากกว่าคัพเค้กรูปที่ 1 แล้วมากกว่าอยู่เท่าไหร่คะ ค่ะ มากกว่าอยู่ 5 แสดงว่าจากรูปที่ 1 มารูปที่ 2 มีการเพิ่มจำนวนคัพเค้กขึ้นไป 5 ชิ้นค่ะนักเรียน ต่อไปจากรูปที่ 2 ไปรูปที่ 3 ล่ะคะ มีการเพิ่มคัพเค้กจำนวนกี่ชิ้นคะ 5 ชิ้นเหมือนกันค่ะนักเรียน รูปต่อไป รูปที่ 4 รูปที่ 3 ไปรูปที่ 4 คัพเค้กเพิ่มขึ้นกี่ชิ้นคะ 5 ชิ้นค่ะ แล้วจากรูปที่ 4 ไปรูปที่ 5 ล่ะคะ คัพเค้กเพิ่มขึ้นกี่ชิ้น 5 ชิ้นค่ะ นักเรียนคะ แบบนี้เราเรียกว่าแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 5 ดูนะคะ โดยแต่ละรูปเนี่ยเราจะมีการเพิ่มขึ้นทีละ 5 ทีละ 5 ทีละ 5 และทีละ 5 ค่ะ ความสัมพันธ์ของแบบรูปนี้คือ 10 15 20 25 และ 30 เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 5 นักเรียนคะ ถ้าเกิดว่าคุณครูมีคัพเค้กรูปที่ 6 นักเรียนคิดว่าคุณครูจะมีคัพเค้กในรูปที่ 6 กี่ชิ้นคะ ใช่แล้วค่ะ คัพเค้กในรูปที่ 6 ของคุณครูจะเป็น 35 ชิ้น เพราะจากรูปที่ 5 ไปรูปที่ 6 ก็เพิ่มคัพเค้กไปอีก 5 ชิ้นค่ะ นักเรียนคะ ดูตัวเลขนะคะ คุณครูให้ตัวเลขตัวแรกมาคือ 137 ถ้าคุณครูให้นักเรียนเพิ่มไปอีก 5 จำนวนที่ 2 จะเป็นจำนวนอะไรคะ 142 ถูกต้องค่ะ แล้วจาก 112 ไปจำนวนที่ 3 ล่ะคะ บวกไป 5 เหมือนกัน ถูกต้องค่ะ 147 แล้วจาก 117 เพิ่มขึ้นไปทีละ 5 จำนวนต่อไปจะเป็นจำนวนใดคะ ถูกต้องค่ะ 152 แล้วจาก 152 เพิ่มขึ้นไปอีก 5 จำนวนต่อไปจะเป็นจำนวนใดคะ เก่งมากเลยค่ะ 157 นั่นเอง ความสัมพันธ์นี้เราสรุปได้ว่า 137 112 117 152 และ 157 เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 5 ค่ะ นักเรียนคะ เราลองมาคิดกันแบบเร็วๆดูนะคะ ว่าจำนวนที่หายไปในแบบรูปที่คุณครูกำหนดมาให้ คือจำนวนใด เรามาลองดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ดูบนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ คุณครูให้จำนวนใดมาบ้างคะ 73 78 83 และ 88 นักเรียนคิดว่าจำนวนที่หายไปคือจำนวนใดคะ ถูกต้องค่ะ จำนวนที่หายไปคือ 93 ค่ะ จะเห็นได้ว่าจาก 73 มา 78 มีจำนวนเพิ่มขึ้น 5 จาก 78 มา 83 มีจำนวนเพิ่มขึ้นอีก 5 และ 83 ไป 88 มีจำนวนเพิ่มขึ้นอีก 5 เช่นเดียวกัน ดังนั้นจากจำนวน 88 เพื่อที่จะหาจำนวนต่อไปเราบวกเพิ่มไปอีก 5 จะได้จำนวน 93 มานั่นเองค่ะ ไปต่อกันที่ข้อ 2 กันเลยนะคะ ข้อ 2 ครูมีตัวเลข 225 230 235 จำนวนที่หายไปและ 245 มาให้นักเรียนค่ะ จำนวนที่หายไปในแบบรูปนี้คือจำนวนใดคะนักเรียนช่วยกันคิดเร็วค่ะ จำนวนที่หายไปในแบบรูปนี้คือ 240 เก่งมากเลยค่ะนักเรียน เพราะอะไรคะ เพราะว่าจาก 225 มา 230 เราเพิ่มขึ้นไปทีละ 5 จาก 230 มา 235 เราก็เพิ่มขึ้นไปทีละ 5 เช่นเดียวกัน แล้วจาก 235 เมื่อเราเพิ่มขึ้นไปทีละ 5 จำนวนต่อไปที่เราจะได้นั่นก็คือ 240 และจาก 240 เราเพิ่มไปอีก 5 ก็จะได้เป็น 245 ตามที่โจทย์กำหนดมาค่ะ ดังนั้น 240 เป็นคำตอบที่ถูกต้องแน่นอนค่ะนักเรียน ไปต่อที่แบบรูปต่อไปกันเลย นักเรียนเห็นไหมคะ คุณครูมีไข่ไก่เยอะแยะมากมายเลย คุณครูมีไข่ไก่ทั้งหมด 5 รูปเลยทีเดียว รูปที่ 1 คุณครูมีไข่ไก่จำนวนทั้งหมด 30 ฟอง รูปที่ 2 คุณครูมีไข่ไก่ทั้งหมด 25 ฟอง รูปที่ 3 คุณครูมีไข่ไก่ทั้งหมด 20 ฟอง รูปที่ 4 คุณครูมีไข่ไก่ทั้งหมด 15 ฟอง และรูปที่ 5 คุณครูมีไข่ไก่ทั้งหมด 10 ฟอง เห็นไหมคะ จากรูปที่ 1 ไปจนถึงรูปที่ 5 เราจะเห็นได้ว่ากว่าจะถึงรูปที่ 5 เนี่ย ไข่ของเราก็ลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จาก 30 ตอนนี้ก็เหลือแค่ 10 แล้ว เห็นไหม จากรูปที่ 1 ไปรูปที่ 2 ไข่ไก่ของเราลดลงไปกี่ฟองคะ ลดลงไป 5 ฟอง แล้วจากรูปที่ 2 ไปรูปที่ 3 ล่ะคะ ไข่ไก่ลดลงไปกี่ฟอง ลดลงไป 5 ฟองเหมือนกันเลย แล้วจากรูปที่ 3 ไปรูปที่ 4 ล่ะคะ ไข่ไก่ของเราลดไปกี่ฟองคะ ลดลงไป 5 ฟองเช่นเดียวกัน จากรูปที่ 4 ไปรูปที่ 5 ล่ะคะ ไข่ไก่ของเราลดลงไปกี่ฟอง 5 ฟองเช่นเดียวกัน แบบนี้เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าแบบรูปของจำนวนที่ลดลงไปทีละ 5 ความสัมพันธ์อันนี้เราจะกล่าวได้ว่า 30 25 20 15 และ 10 เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 5 ย้ำอีกครั้งนะคะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 5 แล้วถ้าเกิดว่าคุณครูมีไข่ไก่อีกรูปนึงล่ะ ไข่ไก่รูปที่ 6 ของคุณครูจะมีกี่ใบคะนักเรียน ลองคิดดูนะคะ ไข่ไก่รูปที่ 6 ของคุณครูจะมีทั้งหมด 5 ฟองค่ะ เนื่องจากว่าจากรูปที่ 5 ไปรูปที่ 6 ไข่ไก่ลดลงไป 5 ฟอง ดังนั้นรูปที่ 6 ก็เลยจะเหลือไข่ไก่เพียง 5 ฟองเท่านั้นค่ะ ต่อไปดูนะคะ บนป้ายลูกโป่ง คุณครูมีจำนวน 130 นักเรียนคะ ถ้าคุณครูต้องการรู้จำนวนต่อๆไปโดยการลดลงทีละ 5 นักเรียนช่วยคุณครูคิดได้ไหมคะ ว่าจำนวนต่อไปที่ถัดจาก 130 จะเป็นจำนวนใด ลองช่วยกันคิดดูนะคะ 130 ลดลงไปอีก 5 จะเหลือเท่าไหร่เอ่ย ลองคิดกันดู ลองคิดดูเร็ว ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ 125 นั่นเอง แล้วจาก 125 คุณครูลดลงไปอีก 5 จำนวนต่อไปคือจำนวนใดคะ ใช่แล้วค่ะจำนวนต่อไปก็คือ 120 นั่นเอง แล้วจาก 120 ลดไปอีก 5 ล่ะคะจำนวนต่อไปคือจำนวนใด จำนวนต่อไปก็คือ 115 นั่นเอง แล้วจาก 115 คุณครูลดไปอีก 5 เลยค่ะนักเรียนจำนวนต่อไปเป็นจำนวนใด 110 เก่งมากๆเลยค่ะ นักเรียนของคุณครูเก่งที่สุดเลย เห็นไหมคะ อันนี้แบบรูปของเราอันนี้เป็นแบบรูปที่ลดลงไปทีละ 5 เราสรุปความสัมพันธ์ของแบบรูปนี้ได้ว่ายังไง 130 125 120 115 และ 110 เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 5 อีกครั้งค่ะ แบบรูปของจำนวนที่ลดลงที นักเรียนคะ นักเรียนช่วยคุณครูหาจำนวนที่หายไปในแบบรูปที่คุณครูกำหนดมาให้หน่อยได้ไหมคะ คุณครูอยากทราบว่าจำนวนที่หายไปในแบบรูปคือจำนวนใด มาเริ่มกันที่ข้อ 1 กันเลยค่ะ ข้อ 1 จำนวนตัวเลขที่คุณครูให้มาก็คือ 37 32 27 22 และจำนวนที่หายไป นักเรียนคะ แบบรูปนี้เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ แบบรูปนี้เป็นแบบรูปที่ลดลง ลดลงทีละเท่าไหร่เอ่ย ค่ะ ถูกต้องเก่งจังเลย แบบรูปนี้เป็นแบบรูปที่ลดลงทีละ 5 นะคะ แล้วจาก 22 ลดลงไปทีละ 5 จำนวนต่อไปที่ครูจะได้คืออะไรเอ่ย ค่ะ จำนวนต่อไปที่คุณครูจะได้นั่นก็คือ 17 นั่นเอง ไปต่อกันที่ข้อ 2 กันเลย ข้อ 2 คุณครูให้จำนวน 625 620 645 จำนวนที่หายไป และ 605 มา นักเรียนคะ แบบรูปนี้เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ใช่ค่ะ แบบรูปนี้เป็นแบบรูปที่ลดลง ลดลงไปเท่าไหร่เอ่ย ถูกต้องค่ะ เป็นแบบรูปที่ลดลงไปทีละ 5 นั่นเอง แล้วจำนวนที่ถัดจาก 615 โดยลดลงไปทีละ 5 คือจำนวนใด นักเรียนรู้ไหมคะ ช่วยกันตอบคุณครูหน่อยค่ะ 610 นั่นเอง เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ตอนนี้เราก็รู้จักแบบรูปของจำนวนที่ลดลงไปทีละ 5 และแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 5 แล้วใช่ไหม ตอนนี้เรามาทำแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆกันดีกว่า คุณครูจะได้รู้ว่านักเรียนเข้าใจจริงๆหรือเปล่า นักเรียนคะ จำนวนที่หายไปในแบบรูปคือจำนวนใดเอ่ย ช่วยหาคำตอบหน่อยนะคะนักเรียน ข้อ 1 ค่ะ คุณครูมี 135 140 และ 145 จำนวนที่หายไป และ 155 นักเรียนคะ แบบรูปนี้เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละ 5 คะ ใช่แล้วค่ะ เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละ 5 ดังนั้นจำนวนที่อยู่ถัดจาก 145 โดยเพิ่มขึ้นทีละ 5 คือจำนวนใดเอ่ย ถูกต้องค่ะ คือจำนวน 150 นั่นเอง ข้อที่ 2 คุณครูมี 671 676 681 และ 686 นักเรียนคะ แบบรูปนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ แบบรูปนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 5 นั่นเองค่ะนักเรียน แล้วจำนวนที่หายไปจำนวนแรกคือจำนวนอะไร เราก็ต้องรู้ว่าจำนวนอะไรเอ่ยเพิ่มขึ้นทีละ 5 แล้วได้ 671 ถูกไหม จำนวนอะไรคะนักเรียนลองคิดดู คิดดูเร็ว คิดดู นั่นก็คือ จำนวนที่ว่าก็คือ 666 นั่นเอง ไปต่อกันที่ข้อ 3 กันเลย ข้อ 3 500 495 490 จำนวนที่หายไปและ 480 นักเรียนคิดว่าแบบรูปนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงครั้งละเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ แบบรูปนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงไปทีละ 5 แล้วจำนวนที่ถัดจาก 490 ซึ่งลดลงไปทีละ 5 คือจำนวนใดคะ ถูกต้องค่ะ จำนวนนั้นก็คือ 480 นักเรียนลองสังเกตแบบรูปนี้ดูนะคะ ว่าแบบรูปที่คุณครูให้นักเรียนดูอยู่เนี่ยเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าไหร่ ถูกต้องค่ะ แบบรูปนี้คือแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 5 นั่นเอง แล้วจำนวนที่อยู่ถัดจาก 257 และลดลงไปทีละ 5 คือจำนวนอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ จำนวนนั้นก็คือ 252 นั่นเอง ไปต่อกันที่ข้อสุดท้ายกันเลยค่ะ เรากำลังจะสำเร็จแล้วนะคะ เราเหลือข้อสุดท้ายแล้ว ข้อที่ 5 ของเรา นักเรียนคิดว่าแบบรูปนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละเท่าไหร่คะ หรือว่าเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอก ใครตอบได้บ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ แบบรูปนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 5 นั่นเอง นักเรียนคะ จำนวนถัดไปที่อยู่จาก 795 และลดลงทีละ 5 คือจำนวนใดคะ ถูกต้องแล้วค่ะจำนวนนั้นก็คือ 790 นั่นเอง
วันนี้นักเรียนของคุณครูเนี่ยเก่งมากๆเลยค่ะ ตอบคำถามคุณครูได้ครบทุกข้อเลย วันนี้เนี่ยเราเรียนเรื่องของแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 5 และแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 5 จบกันไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญเลยห้ามลืมเด็ดขาด นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เนี่ยครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คาบหน้านะคะ